อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะไปที่ศาลอาญารัชดากันนิดหนึ่งนะครับเพราะวันนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายธนดลสุวรรณฤทธิ์นะครับทนายความของนายเบนสมิธหรือว่าเบนจามินเมาเออร์เบอร์เกอร์นะครับซึ่งได้ยื่นฟ้องนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนที่ศาลอาญารัชดากรณีอภิปรายพาดพิงว่านายเบนเนี่ยเป็นเครือข่ายสแกมเมอร์และก็เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับโดยภายหลังจากการยื่นฟ้องนายธนดลก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่าหลังจากที่
ค่ะ
สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาที่นายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนได้อภิปรายกล่าวหานายเบนที่มีความสัมพันธ์กับนายยิมเลียกบุตรชายของอดีตรองนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเจ้าของธนาคาร ซี ไอ บี ซึ่งมีข้อมูลว่าฟอกเงินหรือให้เครือข่ายสแกมเมอร์นายเบนเองก็เป็นหนึ่งในเครือข่ายสแกมเมอร์และก็เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์รวมถึงกลุ่มทุนสีเทาจึงทำให้นายเบนได้รับความเสียหายมอบหมายให้ตนมาฟ้องร้องดำเนินคดีที่ศาลอาญารัชดาทั้งคดีแพ่งและคดีอาญานะครับ
วันนี้ผมได้รับมอบอำนาจมาจากคุณเบนสมิธนะครับให้มาฟ้องร้องดำเนินคดีกับคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะครับตามที่ได้เมื่อวันที่สามสิบกันยานะครับมีการแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีคุณโรมก็ได้อภิปรายนะครับกล่าวหาว่าคุณเบนสมิธเนี่ยเป็นสแกมเมอร์เป็นคอลเซ็นเตอร์นะครับแล้วก็เป็นทุนสีเทาซึ่งทำให้เกิดความเสียหายต่อตัวของคุณเบนสมิธมากคุณเบนสมิธก็เลยมอบอำนาจให้ผมนะครับมาฟ้องร้องดำเนินคดีต่อศาลอาญาที่รัชดาทั้งคดีอาญาแล้วก็คดีแพ่งครับ
ค่ะฟ้องเท่าไหร่ยังไงคะ
ก็ในส่วนของคดีแพ่งเนี่ยศาลได้นัดเมื่อวันที่สิบห้าธันวาฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายหนึ่งร้อยล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วศาลประทับรับฟ้องเรียบร้อยครับในส่วนของคดีอาญาเนี่ยก็ศาลประทับรับฟ้องเรียบร้อยแล้วครับไต่สวนมูลฟ้องวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกา
ครับแล้วคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าเห็นคุณธนดลปกติคุณธนดลเนี่ยจะเป็นมือกฎหมายให้กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วทำไมวันนี้กรณีของคุณเบนสมิธเนี่ยนะฮะกลับกลายว่าคุณธนดลเนี่ยมารับว่าความให้ด้วยซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่า ร้อยเอกธรรมนัสและก็นายเบนเนี่ยรู้จักกันผ่านท่านทักษิณนะฮะช่วงที่นายเบนเนี่ยเคยไปลงทุนทำธุรกิจกับนายทักษิณแต่ไม่เคยทำธุรกิจร่วมกับร้อยเอกธรรมนัสโดยเท่าที่ตนทราบนายเบนกับร้อยเอกธรรมนัสรู้จักกันประมาณหนึ่งปีจากนั้นร้อยเอกธรรมนัสก็ให้ตนมาดูแลเรื่องกฎหมายที่สุดก็ได้มีการเคยไปก่อนหน้านี้
ค่ะ
ได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่ตำรวจสอทหนึ่งนะครับดำเนินคดีกับนายทอมไรท์อันนี้เป็นสื่ออิสระนะครับ ที่ได้มีการเขียนบทความแล้วก็คุณสฤณี นักวิชาการอิสระนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์ตามมาตรา สิบหก หลังจากนั้นก็มีการออกหมายเรียกกันไปที่เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะครับเมื่อถามต่อบอกว่านายเบนรู้จักนักการเมืองไทยหลายคนนะครับแล้วการบางส่วนนะฮะได้มีการเกี่ยวข้องที่เกี่ยวเนื่อง จะเป็น ที่นายเบนเนี่ยนะฮะ เป็นนักธุรกิจแล้วก็ลงทุนเป็นนายหน้าในการขายเรือขายเครื่องบินต่างๆนานาเรื่องนี้เป็นอย่างไรตามภาพที่ปรากฏออกมานะครับลองฟังว่าคุณธนดลตอบเรื่องนี้ยังไงนะครับ
ค่ะ
ผมเรียนไปแล้วครับว่าคุณเบนสมิธเนี่ยกับท่านท่านธรรมนัสเนี่ยรู้จักกันโดยการแนะนำของท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะครับมีการลงทุนกันที่ประเทศดูไบนะครับแล้วก็ชักชวนมาลงทุนที่ประเทศไทยเท่านั้นครับ
ตัวตัวคุณธนดลเคยเจอกับตัวคุณมอบอำนาจเนี่ยตอนมอบอำนาจทนายเนี่ยคุณเบนสมิธโดย
การการที่เราเดินหน้า
เจอเมื่อเมื่อวานก็ยังเจอเลยครับเมื่อวานก็เจอกันแล้วก็ได้พูดคุยกับทั้งภรรยาคุณเบนแล้วก็ตัวของคุณเบนก็ได้พูดคุยกันนะครับแต่ก่อนที่การผมได้รับมอบอำนาจเมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหานะครับหลังจากนั้นมาผมก็เช็คอย่างละเอียดว่าเขามีหมายแดงไหมมีหมายจับไหมเคยต้องโทษในคดีอะไรบ้างไหมก็ปรากฏว่าไม่ได้พบว่าคุณเบนจามินมีหมายแดงทางอินเตอร์โพลหรือเคยต้องโทษในคดีอะไรก็ตามแต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะเรียนให้ทราบก็คือว่า เอ่อไอไอ นะครับคุณโรมเนี่ยได้ได้ได้กล่าวว่า เอ่อ คุณเบนจามินเนี่ยนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตซูมคุณเบนจามินเนี่ยได้ถูกกลต ดำเนินคดีเมื่อปีหกสี่ปรากฏว่าไม่ใช่ความจริงนะเป็นคนละคนกันคือเบนเบนจามินเนี่ยชื่อเบนจามินเบอร์เกอร์แต่คุณเบนสมิธเนี่ยชื่อเดิมก็คือเบนจามินเมาเออร์เบอร์เกอร์และเขาไม่เคยได้รับหมายเรียกแล้วก็ไม่เคยมาถูกส่งฟ้องศาลเลยครับคนละคนครับคนละคน
ก็เป็นประเด็นในการไปสู้คดีกันอีกทีนะครับก็รอดูว่าคุณรังสิมันต์โรมจะว่าอย่างไรเพราะก่อนหน้านี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินเอาผิดนะครับกรณีที่คุณรังสิมันต์โรมอภิปรายและก็พาดพิงไปถึงร้อยเอกธรรมนัสด้วยนะครับแล้วก็จะแจ้งความแล้วก็จะเอาผิดนะฮะส่วนวันนี้คุณเบนก็ให้ทนายความไปฟ้องเอาผิดนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
และฝั่งของคุณรังสิมันต์โรมวันนี้เจ้าตัวอยู่ที่ศรีสะเกษเพราะว่าไปในนามของประธานกรรมาธิการความมั่นคงก็ไปดูปัญหาเรื่องของชายแดนก็เลยไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลแต่อย่างใดในเรื่องนี้
อืม ค่ะ
ก็มีหัวหน้าเท้งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ออกมาป้องคุณโรม
อ่า
คือหัวหน้าเท้งเนี่ยให้สัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้บอกว่าตนเองเนี่ยคิดว่าไม่คิดว่าการที่โรมอภิปรายนั้นจะเป็นการกล่าวหา เพราะว่านายรังสิมันต์โรมได้อภิปรายในข้อเท็จจริง ส่วนร้อยเอกธรรมนัสก็มีความเกี่ยวข้องกับนายเบนสมิธ อันนี้คือคุณณัฐพงษ์พูดนะ บอกสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือทนายที่ดำเนินการฟ้องร้องนายโรมก็เกี่ยวข้องกับร้อยเอกธรรมนัส เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงอยากให้สังคมเป็นผู้ตัดสินว่าการดำเนินคดีเหมาะสมหรือไม่ ทั้งที่ทำหน้าที่ในการอภิปรายอย่างตรงไปตรงมาในสภาเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างรอบด้าน นักข่าวเลยถามว่ากังวลว่าจะเป็นการฟ้องปิดปากหรือไม่ คุณณัฐพงศ์ก็บอกนะคะว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องช่วยกันตัดสินว่ามีการฟ้องร้องปิดปากหรือไม่ เชื่อว่าสังคมมองเห็นอยู่ว่าการฟ้องร้องนี้มีวัตถุประสงค์อะไร และการที่ร้อยเอกธรรมนัสระบุว่าจะเชิญไปทานข้าวเย็นที่พะเยา ก็เพียงพอที่จะทราบอยู่ว่าวัตถุประสงค์ของการดำเนินคดีเป็นอย่างไร แล้วก็บอกว่าตามข้อบังคับในการอภิปรายถ้าพาดพิงถึงคนนอกสภา ก็อาจจะมีการฟ้องร้องทำให้เกิดความเสียหายได้ ซึ่งมันก็มีกลไกที่ทำให้ผู้เสียหายสามารถร้องต่อประธานรัฐสภา ในการให้สมาชิกกล่าวคำขอโทษต่างๆ ซึ่งอันนี้ส่วนตัวคุณณัฐพงศ์ก็มองว่าเป็นกระบวนการปกติที่บุคคลสาธารณะควรถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ ไม่ควรถูกดำเนินคดีแบบนี้ แล้วกรณีที่นายจุลพงษ์อยู่เกษ สสพรรคประชาชน มีหนังสือขอโทษถึงนายเนวินชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด หลังถูกฟ้องร้องกรณีอภิปรายเรื่องเขากระโดงในการอภิปรายอ่า
ครับ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งอืม
นี่ก็เรื่องนึงก็บอกว่าความคืบหน้าเป็นยังไง หัวหน้าเท้งก็บอกว่าเรื่องนี้ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการดีกว่า ก็คือตอบสองเรื่องอืม
อืม ก็ไปอภิปรายในสภาเขาไปกล่าวหาเขาแล้วก็ไปขอโทษเขา
ค่ะ
นะฮะ ในสภานี้ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ
<chuckles>
พอโดนคดีเข้าไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
หนังสือขอโทษก็มาทันทีเหมือนกัน
อืม
นักข่าวก็พยายามเชื่อมโยงว่าคุณรังสิมันต์โรมจะมีแบบนี้อีกไหม
ค่ะ
มีหนังสือขอโทษแบบนี้อีกหรือเปล่า ขณะเดียวกันในการอภิปรายครั้งนั้นมีการพาดพิงพูดถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าด้วยนี่นะครับท่านผู้ชมครับและก็ที่สำคัญนะฮะเรื่องของเบนจามินสมิธเนี่ยนะครับหรือว่านายเบนสมิธเนี่ยในการติดตามเอาข้อมูลมารายงานต้องยอมรับว่าสื่อที่รายงานเป็นเจ้าแรกเลยเนี่ยนะฮะก็คือสำนักข่าวอิสรา
ค่ะ
เพราะเอาบทความของทอมไรท์นะครับมารายงานต่อนะฮะแล้วก็มาขยายความแล้วก็เจาะลึกลงพื้นที่เจาะติดตามข้อมูลอัปเดตมาโดยตลอดเนี่ยนะครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ